ครับขอบคุณมากๆครับ เสียงเบาดีนะครับไม่ดังนะครับเสียง ได้ทำแค่ถึงรอบรองชนะเลิศ
ลูกพี่ครับ วันนี้ชนะไหมครับ คิดว่าชนะไหม
มั่นใจครับมั่นใจครับ 100% สู้
มั่นใจ มั่นใจ100%ตัดว่าไงตัด
มั่นใจครับ
มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจครับมั่นใจ
มั่นใจมั่นใจ
ไม่มั่นใจเนี่ยมันเก่งมาก
ไหนหาผู้อาวุโสหน่อย ชนะไหมครับวันนี้ครับ
โอ้ชนะแน่นอน
ชนะแน่นอน คุณคิดว่าคุณจะยิงเข้าไหมครับนี่
แน่นอนครับ
แน่นอน
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมเป็นเกียรติในการทำพิธีปิดหลังจากคู่นี้
เข้าไหมยิงเข้าไหม สองวะ
นะครับเนื่องจาก การบรรยายจะไม่เป็นปฏิปต่อนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ชมต่อเลยนะครับทางด้านฝั่งนาเจเรียจะได้เปิดจากมงคล ยกด้วยเท้าขวาไปแรงโอ้โหสายันนะครับเมื่อกี้เห็นเล่นอยู่ทีม35 ปี มงคลกระโดดโขกจังหวะนี้ไป เสียฟาวก่อนนะครับทางด้านของวิทยา เป็นธนากิตภูมิน้องหอมจิรยนต์ด้วยเท้าซ้าย โอ้โหโยนดีเหลือเกินนะครับถึงหน้าประตูเอาเช็ดตรงซ้ายจังหวะนี้ซัดลงมายังชุลมุนหน้าประตู หวดจังหวะนี้ออกมาก่อนนะครับเข้ามาธนครนพรกิติภูมิ บอลขึ้นหลังนะครับโฉบไปตั้งไม่ผ่านอีก ลมแรงนะครับต้องโอ้โหเปิดเผื่อแล้วก็นะเปิดฟุตบอล นพพรเปิดเข้าไปไม่พ้นธนันสมบัติเรืองคำยังอยู่ในแดนของบรรณาเจเรียอยู่นะบอลลงพื้นที่ธนาศักดิ์เจมบอลขึ้นหลังจังหวะนี้ไปล้ม ให้บอลเรียดมาไม่ถึงจังหวะนี้ไปด้านหลังไปถึงเส้นหลังว่ายังไงให้บอลกลับมาถลำไปนิดนึง จังหวะนี้ยังเล่นต่อ เป่าเป็นการให้ เป็นณัฐวุฒิศรีวิชายกมาจังหวะนี้ โยนไม่ดีออกเส้นหลังไป วางเท้าดีแต่ว่าลูกฟุตบอล ไม่ถึงหน้าประตูได้ตั้งเตะขึ้นมา เป็นสวิตนะครับโยนเข้ามาติดผู้เล่น ตัวแกใหญ่แต่ก็เล่นครบโอ้โหจังหวะนี้กิตภูมินะครับก็ยังปล่อยให้เล่นต่อนะออกด้านขวา ไปด้านขวาสายันว่ายังไงสายัน ไม่บอลไปมาด้านขวาตัดเข้ามามานัท ยังไม่ไปมานัทโยนไปหน้าไปวิทยาโอ้ไล่กันไปนะวิทยาทั้งสวิตในทอง นะขอไปนะเป็นปรีชาดอกพอง ออกมาทางนี้ติดทางด้านของผู้เล่นตะเบาะ ไปทำฟาวนะครับแล้วก็ให้ทางนาเจเรียเจด้วยเท้าซ้าย เอาเท้าขวาเข้าไปนะครับกิติภูมิจ่ายไปกลางบอลไม่ถึงสุริวิทยา ฟุตบอลหลุดไปด้านซ้ายยังตามไปเอาลูกเล่นได้ทางด้านนาเจเรีย โยนตัดสั้นๆทางด้านอดิศักดิ์ไปปอต่อนะครับไปถึงได้โยนเข้ามาว่ายังไงโอ้ ผ่านหน้าประตูลูกนี้ไม่มีอะไร กิติภูมิรถหอมโยนทางซ้ายไปถึงหน้าประตูขึ้นโมงจังหวะนี้เสียงนกหวีดตั้งขึ้นก่อนนะครับไปผลัก ให้เป็นการลุยนะครับสั่งตรงจากเกาหลีนะครับลูกละ 1,000 นะครับของไนจีเรีย ตอนนี้มีมาให้ในมือแล้ว 5,000 บาทนะครับทำได้เอาไปเลย เสียหำไนจีเรียลูกละ100 บาทนะครับ สำราญอุตมะ ให้ลูกละ500เช่นเคยนะครับตอนนี้รับมา 1,000 นะครับและคุณโนราอาทิตย์150 บาทนาเจเรียและสุดท้ายปอช้างใหญ่นะครับ 1,000 บาททีมใดทำก่อนได้ไปเลยนะครับ บอลโยกเข้ามาที่กิติภุ ประมาณฉกจังหวะนี้ติดทางด้านของสายัน ออกบอลไปด้านซ้าย เด้งตามไปแล้ว ไม่ทันจังหวะนี้ทางด้านสุวิทย์ในทองนะครับจิ้มออกไป ขอไปนะครับเป็นปรีชานะครับเป็นปรีชาดอกทอง บอลทุ่มเร็วนะครับฟุตบอลจะอยู่ที่ฝั่งโน้นมากกว่านะครับลมแรงไปอยู่ฝั่งโน้นมาที่สมบัติ อ้าวไปช้า เบียดออกมาบอลกลับขึ้นมาที่มงคลยกด้วยเท้าขวาอีกครั้งหนึ่ง สายันขึ้นโคกเช็ดตามน้ำครั้งหนึ่งดักบอลที่ธนาศักดิ์เอาบอลลงพื้น
ไปบอลลูกไปบอล อย่างเงยมากเด้อเจ็บนะ
ยกก่อนนะครับเป็นสุรชาติลงไป อยู่หน้าประตูนะบอลมาทางด้านของสุริยวัฒน์โอ้ไปช้า ขโมยบอลมาก่อนนายกมาที่วิทยานะครับเรจิ๋ว บอลไม่ช้านะครับดีดออกมาก่อนทางด้านของสมบัติเรื่องคำ บอลไปอยู่ที่สุรชาติบอลลงพื้น รับบอลนะครับโยนตัดเข้ามากลางไม่พ้นติดผู้เล่นทางด้านนาเจเรียจังหวะนี้โยนตัดเข้ามานะไม่ถึงทางด้านของฝั่งสุริยะวัฒน์ ฟุตบอลเด้งออกไปนะครับได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่ง เรือใหญ่ทุ่งชัยตะบอกเกตเนี่ยก็เป็นสถานที่ศึกษาที่เดียวกันนะโรงเรียนเรือใหญ่วันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ทั้งหมดนะครับ แต่เส้นทางฟุตบอลมาเจอกันในรอบตัดเชือก ปรากฏว่าทางตะบอกทำได้ดีกว่าบอลกลับขึ้นมาที่นพพรยกติดผู้เล่นทางด้านบูจังหวะนี้ ยังอยู่ที่ ธีรวัตรคืนหลัง ปรีชามาธีรวัตรนกหวีดเสียงดังขึ้นก่อนให้เป็นฝั่งนาเจเรียนะครับ2นะครับ500 บาท โอ้โหเจาะจงเหลือเกินใจร้ายใจร้ายจัง สายันนะครับยกด้วยเท้าขวาน้องบีมนะครับ22ก็จะเป็นทางด้านของธีรวัตร คำนาโฮม โยนเข้ามาโอ้โหได้ลูก500ปิ้งเข้ามาคนนี้แหละครับ22ธีรวัตร ขึ้นโขกจังหวะนี้ธีรวัตรพยายามเอาบังไปก่อนโอ้โหตัวใหญ่กว่าจังหวะนี้ไม่รอช้าจิ้มด้วยเท้าขวาออกไป ไม่ออกธนวิทยาชาริพันธ์นะครับไม่ยอมไม่ออก ได้โยนแต่ไม่ดีนะครับไปถึงเส้นหลังขึ้นมุงเจ็ดไปเข้ามือรักษาประตูนะครับจะได้เตะขึ้นมาใหม่ วัฒนาอุตมะผู้รักษาประตูนะครับคว้างมาที่ทางด้านของสุรชาติ ขอบอลแล้วท่านธีรวัฒน์ ยกโดยเท้าขวาขวางสนามไปกลางสนามมงเจ็ดจังหวะนี้นพพรหน้าเดียวเดียวนพพร พยายามแย่งบอลไปสกิดทางพิพัฒน์เกษีนะครับ20ลงไป นะครับลงไปใหม่นะครับเพิ่งมาถึง ลูกบอลอยู่ที่ร่างณัฐวุฒิให้มาแล้วนะครับได้บอลไปถึงเส้นหลังโอ้โหได้ออก ให้จังหวะนี้ไปไม่ทัน ธีรวิทย์ด้วยเท้าขวาไปแล้ว โอ้โห ข้ามขันบอลเข้ามาเป็นณัฐวุฒิจิ้มโอ้โหจังหวะนี้ไปดีดแรงเหลือเกินนะครับต้องยกมือขอโทษเพื่อนเลยนะครับท่านณัฐวุฒิศรีวิชา โยนขึ้นมานะวัฒนา
อันนี้ตัวที่13หมดนี่
ติดทางด้านรัชตานะครับฝั่งโน้นรัชตานะครับไม่ใช่รัชตะนะครับรัชตาแก้วคุณ โยนด้วยเท้าขวาก็เก็บบอลจังหวะแรกไม่ดีนะครับลูกบอลเด้งเป็นถึงสมบัติ สมบัติโยกตัดเข้ามาจังหวะนี้เล่นต่อยังมองดูด้านข้างวิทยาโยกออกซ้ายขอไปนะครับไม่ใช่วิทยาเป็นธนาณัฐวุฒิจังหวะนี้ ยังให้เล่นต่อลูก หลุนออกไปด้านซ้ายจิ้ม เสียงนกหวีดดังขึ้นก่อน บอลเข้ามาไกลครั้งหนึ่งสมบัติ ให้บอลมาติดผู้เล่นทั้งตะเบาะหัวเลยทีเดียวนะครับณัฐวุฒิไม่รอช้า อยู่ที่ลูกเป็นทางด้านของยกจังหวะนี้ โอ้ ใช้มือข้างเดียว แน่มาก มานัดหวดเลยนะครับมองไกลๆก็โอ้ไปเข้ามือผู้รักษาประตู ไม่รอช้านะครับ ฝากบอลมาที่22นะครับเป็นธีรวัตรตัดเข้าไปที่สุรชาติ ไปเข้าช้า แย่งมงออกไปได้ติดทั้งนั้นมงคลหวดยาวๆเป็นตะเบาะได้ทุ่มไกล ติดที่มงคลอ้าวลูกหลุดไปเข้ามือผู้รักษาประตูแม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็กระตุก เป็นสายยานะครับจะได้เปิดขึ้นไป นะครับตามที่ผมได้เรียนไปนะครับ ก็ทั้ง11คนก็เป็นความสำคัญทั้งหมดแต่ว่าก็จะมี ตัวผู้เล่นหนึ่งตำแหน่งนะครับที่คงเจ็บไม่ได้ลงนะครับสมพงษ์แก้วคุณจังหวะนี้หลุดผู้รักษาประตูเข้ามารับ มีธงก่อนนะครับลูกนี้ ไม่เป็นประตู ปรีชาโหวดได้เท้าขวา มานัดไม่ยอมไม่ลูกตกพื้นจังหวะนี้รุ่งเพชร จิ้มลูกไปนะครับมานัดด้านสวนไปด้านซ้ายตัดมาจังหวะนี้ไม่ถึงนิรุต ขออภัยนะครับณัฐวุฒิ สมบัติป้ายมาที่ทางด้านของสุริยวัฒน์ ทีม35 ปีอาวุโส ผมมานั่งชมรุ่นน้องนะครับรุ่นหลานเล่นต่อนะครับไหลมาจากกรรมกลางที่สมบัติจะทำไงโยกเข้าซ้ายซัดด้วยเท้าซ้ายโอ้ โห เต็มข้อเลยทีเดียวแต่ก็ยังไม่เป็นประตูนะครับหลุดออกเส้นหลังไป เปิดตักเข้ามาไม่ทัน ไม่รอช้า ธีรวัฒน์วิ่งเข้าไปนะครับต้องสกัดออกไปก่อนอมรรัตน์ นะครับให้สัญญาณ ยกไปนะครับผู้ดีลมแรงสุรชาติหัวด้วยเท้าขวาติดผู้เล่นทางด้านของตะเบาะโขกเข้ามา บอลขึ้นหลังอีกครั้งหนึ่ง จังหวะนี้ยกมีธงขึ้นก่อน หกเช็ดมาติดผู้เล่นทางด้านจังหวะนี้ก็ยังเก็บบอล กระโดดไปข้างในไม่ผ่านสายันรถหอม อ้าวลงจังหวะนี้ไปช้าสุริชาติขโมยมาคือหลัง มงคลลากมองหาเพื่อนจะไปทางไหนมงคลฉีกมาทางด้านของ ธีรวัฒน์อ้าวโยกตัวไหนถึงเส้นหลังยกไป ธีรวัฒน์ ไม่มีที่ไปมาเล่นใกล้มุมอ้าวดีดกลับคืนหลัง ดักบอลจังหวะนี้มาก่อนติดผู้เล่นเอาบอลลงพื้นอีกครั้งหนึ่ง วิทยาพยายามมาจิ้มจังหวะนี้มนัสโอ้โหให้เป็นฝั่งของตะเบาะ หายใจเลิกนะครับอยู่ในมุมธงทางด้านทิศเหนือ คู่ขี้สูสีนะครับสกอร์ที่0ทั้งคู่นะครับ โยนเท้าซ้ายมงเช็ดจังหวะเดียวไม่ผ่านลูกไม่สามารถตันต้องเอาพยายามโยนแรงติดทางด้านของมงคลโอ้โห มาบังบอลได้ทางด้านธีรวัตรจังหวะนี้ ให้เป็นฝั่งนาจะเรียจะได้เปิดสุรวัตรจับจังหวะแรกมองหาเพื่อนดีดมาฝั่งซ้ายสุรชาติได้อยู่ที่สุรชาติ สุรชาติเลี้ยงจี้เข้ากลางหลบไม่มีที่ไปตัดเข้าไปกลางสุริยวัฒน์ติดนพรจิ้มลงมานพรอ้าวคู่กันนพรตัดมากลางจังหวะนี้กิติภูมิอ้าวโยกตัดสินใจโยกจี้ตัดเข้าเองเลยให้ไปแล้วณัฐวุฒิหลบตอนนี้ไปไม่ทันโอ้โหไม่ไปไม่ทัน ได้ลุ้นทีเดียวนะครับลูกไปถึงเส้นหลังนะครับบังบอลออกทางด้านของปรีชา นักเตะผมยาวนะครับมงคลทุ่มมาข้างหน้า ติดที่อมรรัตน์
ตุ้มหนาคนทำมันก็เมื่อยเป็น
อมรรัตน์ตีคำมองยกด้วยเท้าขวาโอ้โหมาด้านขวาไม่ออกยังไปได้ มีมงคลเข้ามาเบียด จังหวะนี้ติดที่มงคล บังนิดหน่อยนะครับยังไม่ออกจากมุมธงทางด้านที่เหนือ
จานเวลาจาน
ฝั่งผู้ชมกองเชียร์ตะบอเกตเข้าไปแล้วโอ้โห ครั้งที่3นะครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวนะครับจบการแข่งขันครึ่งเวลาแรกนะครับปรากฏว่า ตะเบาะเกต0นาจะเรีย0เปลี่ยนท่านนายกครับช่วงพัก มีอะไรที่ ต้องแจ้งไหมครับ ผมก็ขอแจ้งความร่วมมือก่อนครับท่านสารวัตรขอบคุณมากครับ เข้าพรวดเลย หลุดแล้วไม่พ้น รุ่งเพชรแหลม เมืองศรีนะครับขอไป บอลกระชอกมากลางสนามอีกครั้งหนึ่งประคองบอลอยู่สมบัติ ฝากบอลไปทางนั้นสุริชาติมองยาวๆยังไม่ปล่อยยังจึกยักโดนแซะก่อน เอาตัวรอดได้สุริชาติโอ้โห1 2 3ไปด้านซ้ายไปแล้ว ธีรวัฒน์คำนาโฮมโยนเข้ามา ไม่ดีนะครับจังหวะแรกธนกิจภูมิสั้นๆลูกนี้ไปแป๊กเข้าไปเช้าโอ้โหมาจากข้างหลังเกือบไป ณัฐวุฒิมาข้างหลังไม่ทันง้าง ณัฐวุฒิโอ้โหมาเบียดจังหวะนี้ยัง ไปแล้วทางด้านตัดเข้ากลาง สุริยวัฒน์โอ้โหจังหวะนี้ทางนพร ยังปล่อยเล่นต่อ หัวออกมาก่อนโอ้โหตะบอลรับตัวนี้กิติภูมิ ก็ไปทางด้านณัฐวุฒิโอ้โหจังหวะนี้ทางด้านสุรชาติไม่ทำ ในนี้เขียนเป็น เบอร์6สุรชาติผมก็ถึงบอกว่าเหมือนกับเพิ่งจำได้เป็นธนศักดิ์เอาเป็นธนศักดิ์นะครับถูกต้องครับ บอกแล้วให้เขียนให้ถูก ทีแรกผมก็บอกว่า
มีโอกาสแล้ววันหลักกี่ตัวเนาะ ไปเลยห้องลำโอ้ยเลน
บอลออกไปด้านซ้ายนะเข้าไปประคองจังหวะหลุดมาที่มงคลมงคลไปถึงเส้นหลังไปชาโฮกิมออกไปนะครับเกือบไปทางด้านของรัชตาแก้วคุณ โอ้โหไปถึงหลังนะครับ อะไรนะครับนี่ อ๋อพี่น้องกล้องนะครับให้เบอร์6นาจีเรีย500 บาท ขึ้นโคก จังหวะนี้โอ้โหนาจีเรีย ใช้อาชีพไม่เป็นทีม <laughs> อย่าเป็นตะบอกเกตลูกละพัน มานะครับผมจะมั่วแล้วกับเงินจังหวะนี้โอ้โหไม่ตามลูกเลยไปเข้ามือผู้รักษาประตู เปิดบอลยาวนะครับเพราะว่าอยู่เหนือลมบอลไปเข้าเบอร์22เอาไม่ทันทางด้านของ เรียวัฒน์ มาด้านขวาออกมาที่6จังหวะนี้โอ้ณัฐวุฒิมาจากหลังนะครับมาประคองบอลออกมาหลังก่อน หัวอีกครั้งหนึ่งด้วยเท้าขวา จากที่ได้เปลี่ยนแดนนะครับทางฝั่งไนจีเรียนี้ได้เปรียบนะครับอยู่เหนือลม ไปปวนเปี้ยนนะครับจากที่ได้เปรียบก่อนนะครับตาเบาะก็ต้อง เปลี่ยนแดนไปอยู่ฝั่งมงเช็ดไปกลางสนามจังหวะนี้หลุดเข้ามาที่สมบัติบอลขึ้นหลัง โอ้โหจังหวะนี้ให้ไม่ ก็ยังมีตัวประคองมาซ้อนไว้ ทางสวิตในทองจังหวะนี้มาเอาไปได้ณัฐวุฒิเดียวเดียวไปแล้วซ้ายเบอร์10 10กับ10 10 14ออกไปด้านหลังจังหวะนี้ยังโอ้โหไปขวาง ควักเหลืองเลยนะครับโอ้โหเจตนานิดหน่อยนะครับก็เรียกว่า ปล่อยให้เป็นณัฐวุฒิจะได้เปิดเข้าไป ยกจังหวะนี้เอาโดนหลังนิดนึงก้อนโคโอเตะทางด้านสุริวัฒน์ขึ้นโคกออกโอ้โห ได้ลุ้นนะครับโอ้แต่ว่าแกใหญ่นะครับเบอร์7ถมจังหวะนี้ซัดด้วยเท้าซ้ายดักมาเข้าซ้ายขวาเต็มๆซัดด้วยเท้าขวาโอ้เข้าซองพอดีเลยเข้าโอ้ วางเท้าได้ดีแต่ผู้รักษาประตูทำได้ดีกว่านะครับขวาบอลเข้าซองสวยงามเปิดเรียงเลยไม่ช้า
หัวแล้ว
บอลผลจังหวะนี้เก็บบอลขึ้นโขกอีกครั้งหนึ่งบอลตัดเข้ากลางกินบอลเร็ว ไปทางเบอร์10ณัฐวุฒิโอ้โหหมุนมา โดนแซะไปก่อนแล้วทางด้านของ ออกมาทางด้านของสุรชาติ จังหวะนี้ยังอยู่นะครับเล่นต่อไปเข้าบอลพรวดนิดหนึ่งนะครับเสียงนกหวีดเป่าขึ้นก่อน
ใบเหลืองแล้วใบเหลือง
เป็นรัชตาตรีคำนะครับเข้าบอลก็จังหวะ สุวิทย์โยนด้วยเท้าขวามงเช็ดจังหวะนี้ไปเข้าทางด้านของเบอร์6สุรชาติ ตามมาบอลจังหวะนี้ยังให้เป็นชี้เป็นลูกออกเส้นหลังไป เกมตัดเข้ากลางดักไม้ที่ทางด้านของปรีชาติดมนัส ขึ้นโคเกตสวิตอาลงเพิดวิทยาโอ้ประชาบอลหลวงจังหวะนี้ออกทางขวา ให้จังหวะนี้มาติดอ้าวถอยเกือบไปเหมือนกัน เข้ามาประคองเอา ตัดบอลไปจังหวะกลางดีดเข้ากลางทีหนึ่งบอลโด่ง เอาบอลลงพื้นเก็บบอลได้ที่เบอร์8ธนศักดิ์ โยนกลับคืนมาหวดเร็วแรงๆเลยทีเดียวทางด้านปรีชา อ้าวผู้รักษาประตูเหมือนจะไม่เอามอง บอลเร็วนะสายัน เปิดบอลไม่ค่อยขึ้นนะครับอ้าวจังหวะนี้
เฮ้ยลองให้ครูไปยัง
ยืนอยู่ที่ลูกนะครับเป็นทางสมบัติเรืองคำ
ให้ลองให้ครูยิงก็ได้ลองดู ถ้าอยากยิง
นี่ซ้าย
กล้องเตรียมชาร์จกล้องเตรียมชาร์จ
กล้องเตรียมชาร์จด้วยกล้อง
เท้าซ้ายไปจังหวะนี้โอ้โหยังชกเอาตัวนั้นเอาอยากเข้าขวาครั้งหนึ่งโอ้โหได้ลุ้นนะครับชกออกไป ยังชกเอาตัวนั้นเอาอยากเข้าขวาครั้งหนึ่งโอ้โหได้ลุ้นนะครับชกออกไปนาจะเรีย500 บาทอีกแล้วนะครับ เป็น 9,050 บาทแล้วนะครับอย่าเผลอนะครับผมสองคนหายตัวได้ <laughs> โอ้โหมาเข้าทางด้านสุรชาติตัดเข้าไปกลางครั้งหนึ่งไปทางด้านสุริวัฒน์หัวจังหวะนี้ ใช้โยนขึ้นมงเช็ด ลูกเด้งเข้ามานะครับติดทางด้านของธนศักดิ์มงคลโยนเข้าไปอีกทีหนึ่งโอ้ ยัง จังหวะนี้ ไปยังไง โอ้โหผู้รักษาประตู
หมดเลย
ได้ทุ่มนะครับที่ผู้ใหญ่เข้าไปนะครับที่ตะบอเกตมงคล ดีดเข้ามาเข้าขวาของอีกแล้วซัดจังหวะนี้โอ้โห วิทย์ในทองนะครับหัวด้วยเท้าขวา ด้วยส้น ยังชุลมุนติดที่สายัน
บอลเล่นนั่นแหละ
พยายามโยนอ้าวโยนไปแล้วโยนได้ด้วยเขาโคเกตตัวนี้โอ้โหไปครับ มือรักษาประตูโอ้โหบทจะเหนียวเหนียวเลยนะครับ โอ้ไปเข้าศีรษะทางด้านของสุริยวัฒน์ จังหวะนี้ว่ายังไงตะเบาะ ดึงจังหวัดสวิต จบโอ้โหไปไม่ได้นะฟุตบอล ณัฐวุฒิอีกแล้วโยนเท้าขวาไปหน้าประตู เตะทางด้านของสมบัติเช็ดเข้ามาที่ทางด้านธนศักดิ์ ฝากมาทางด้านเบาๆนะครับมาทางสุวิทย์ ไปด้านขวาไปทางงานของสุรชาติจ่ายตัดเข้ากลาง ให้คืนหลังธนศักดิ์ตัดไปกลางทีหนึ่งธนสมบัติอ้าวไปพลาดจันวี โอ้โหเล่นบอลเหมือนกับติด เสียงนกหวีดดังขึ้นก่อนจะได้โอ้โหงานนี้จะได้เปิดเข้าไปแล้วนะครับ ธีรวัฒน์คำนาโฮมนะครับด้วยเท้าซ้าย ยาวๆเลยทีเดียวครับโอ้โหไม่ตรงกรอบนะครับลูกหลุดออกเส้นหลังนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของนาเจเรียได้ทุ่มครั้งหนึ่ง ติดเท้าซ้าย ติด ณัฐภูมิขอไปนะครับณัฐวุฒิ ธนาศักดิ์ดึงจังหวะนี้หลบ หลบสวยเหลือเกินดึงจังหวะนี้หลอกขึ้นพรวดตักเข้ากลาง โยนไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แต่ว่าฉีกออกมาชลมุน บอลคืนหลัง ยังไงสมบัติป้ายมาทางขวานะครับของ กำลังสดลงใหม่ๆนะครับ28จ่ายตักเข้ากลางที่โอ้ทางนี้ตั้งสุริชาติไม่พ้นทางด้านณัฐวุฒิ ส่วนสูงเนี่ยทางนานเจเรียค่อนข้างได้เปรียบนะครับจังหวะนี้ก็หลุกลงหวดไปทีนึง ได้โย ไปเข้าโก ขอโทษเพื่อนเลยนะครับยงยุทธคำพรมนะครับว่าสมบัติ ตัดเข้าไปกลางไปถึงจังหวะนี้กระแทกบอลมาทันไม่พ้นรุ่งเพชรเอาศีรษะโขกไว้บอมอย่างเดียวพับจังหวะนี้ติดนพรกิม จะไปไม่ไปโล่งเลยครับโบกไปแล้วโม ทางด้านของ สุรชาติหรือเปล่านะครับจังหวะเข้าไปเป็นสุรชาติศรีมาศ วันนี้ทางด้านของผู้เล่นตะเบาะรับดิดธนศักดิ์ โยนไปด้านซ้ายครั้งหนึ่ง ไปที่ทางด้านธีรวัฒน์ มีทางด้านนุพรนะครับเข้ามีสอนไปยังไม่ผ่านหัวออกมาอีกครั้งหนึ่ง ยืนอยู่ที่ลูกนะครับเป็นทางด้านธนศักดิ์ ปาโยไปแล้วนะครับโอ้โหวางเท้าโดนใต้ลูก โอ้ลูก ลำเลียงบอลไปหน้าประตูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ยังบังมาถึงตอนหลังซัดจังหวะนี้มาเข้าซ้ายใช่โอ้โหติดกร มานัด กระจอก บอลเข้ากลาง ไปบอลออกมาด้านขวานะครับยังสดเข้าไปใหม่ ให้บอลจังหวะนี้มานัดโอ้โหไปจิ้มออก ได้เปลี่ยนตัวนะครับทางตะบอเกต เบอร์20ออกนะครับ40เข้าไป เพื่อความสนุก 2,000 หลังนี้ไม่ใช่นะครับ โยนเช็ดมาติดอ้าวทางด้านพิชาอบอลนั่งธนชาติเข้าบอลจังหวะนี้ดึงจังหวะลบกี้เลียวธนัทนพรเข้ามาโอ้โหขวา ควบเร็วจีเลยขวา เป็นทางด้านของสุรชาติเร็วนพรช้อน อยู่ที่สุรชาติศรีมาศ บังแล้วนะครับมองไม่เห็นยังจังหวะนี้นพรล้มลง โอ้โหนพรตามไม่เลิกนะครับโดนสะกิดล้ม ไม่มีอะไรนะครับท่านประธานในพิธีปิดนะครับเพิ่งเดินทางมาถึงชมฟุตบอลต่อไปแล้วครับ บอลมาเข้าจังหวะนี้ เด้งออกมาก่อนท่านนั้นของมนัส ได้เปิดขึ้นไปนะครับทางฝั่งของนาเจเรียธนาศักดิ์โยนในเท้าขวาขึ้นมุงเช็ดสายัน เขาบอกไปเข้ามือสามประตูโอ้โห แต่ว่าเสียงนกหวีดดังขึ้นก่อน ทั้งสองทีมนะครับฟุตบอลถ้ามีผลแพ้ชนะ จังหวะนี้หลุดเข้าไปยังไงติดโอ้โหไปเสียจังหวะนี้มาที่หลัง มาคือหลังนะครับทางด้านตะวันเกตโอ้โหไปถลำในนังจิ้มติดทางด้านสุรชาติธนศักดิ์ ยังประคองอยู่นะครับยังประคองอยู่ทางด้านของธนศักดิ์จิ้มมาจังหวะนี้ได้ทุ่ม วงเวลาทดเจ็บนะครับถ้าทีมใดนี่โอ้โหโดนนำนี่คนหน้า นะครับเพราะว่ามองมีให้เห็นบ่อยนะครับทุกรายการนะครับในเวลาที่ท้ายๆนี่มีได้ลุ้น โด่งออกไปเมื่อสักครู่ บอลยังอยู่ในแดนของตะบะเกตนะครับวิ่งโฉบตัดจังหวะนี้ออกมาบอลลงพื้นหัวไปกลางอีกทีนึง ว่ายังไงโอ้โหชก โอ้โหเกือบไปเหมือนกันนะครับปล่อยให้เป็น ผู้ตัดสินชี้ไปที่มุมธงด้านทิศตะวันตกนะครับ ทุกสายตาจ้องไปนะครับลูกเปิดมาหน้าประตูแน่นอน โอ้โห ไม่ได้ลุ้นทางด้านตาบะเกตเปลี่ยนตัวผู้เล่น33ออกนะครับตาบะเกต ไปขวานะครับก็ ลูกพุ่งนำไปก่อนนะครับ ตามเสมอได้
เอออย่างนั้นแหละ อย่าปากอย่าปาก อย่าห้องอย่าห้อง
โอ้โหสุรวัฒน์
เอาเลยดังๆเร็ว ไม่เข้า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 
นะครับการแข่งขันกีฬาฟุตบอลตัวใหญ่เกม คนที่สี่ของตะบะเกที่ไม่เข้านะครับ ฟุตบอลตัวใหญ่เกมประเภทฟุตบอลชายทั่วไปนะครับรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมตะเบาะกับตะเบาะเกตกับบ้านนาจะเรียปรากฏว่า นะครับในเวลาเสมอกันนะครับแล้วก็ต้องหาผู้ชนะโดยลูกจุดโทษปรากฏว่า ทีมบ้านนาจะเรียนะครับชนะไป นะครับด้วย พ่อแม่พี่น้องนะครับหลายคนหลาย อย่างนี้นะครับจากนี้ไปจะได้ทำพิธีปิดนะครับ ขอเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่พี่น้องนะครับผู้ชมกองเชียร์นะครับร่วมในพิธีปิดก่อนนะครับพร้อม ได้มอบถ้วยรางวัลนะครับให้กีฬาทุกชนิดประเภทกีฬานะครับ